สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยดัน ห้า ผู้ประกอบการผ้าภาคใต้จัดแฟชั่นโชว์ สามสิบสอง ผลงานผ้าบาติกสู่ตลาดแฟชั่นระดับโลก เดินหน้าในการส่งเสริมผลักดันอุตสาหกรรมผ้าไทยร่วมสมัยสู่ระดับโลกกันค่ะ โดยล่าสุดสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านแฟชั่นและการตลาดจัดแฟชั่นโชว์ สามสิบสอง ผลงานผ้าบาติกและนิทรรศการถ่ายทอดองค์ความรู้ค่ะนำโดยนางเกษรกำเนิดเพชรรองผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยภายในงานยังได้รับเกียรติจากนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมร่วมในงานค่ะโดย สามสิบสอง ความสำเร็จของชิ้นงานจะสร้างศักยภาพผู้ประกอบการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างดีไซเนอร์สไตลิสต์ผู้ประกอบการผ้าไทยให้ต่อยอดผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นสู่สินค้าที่มีมูลค่าในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับทักษะในการสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพสูงเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในตลาดแฟชั่นระดับโลกต่อไปในอนาคตอีกด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับการจัดงานในวันนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาการสร้างสรรค์นะคะ ผลงานศิลปะร่วมสมัยนะคะ เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจในเรื่องของการออกแบบแฟชั่น และเครื่องแต่งกายนะคะ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาต่อยอดในเรื่องของโครงการที่กระทรวงวัฒนธรรมโดยสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยเราได้ดำเนินโครงการมาก็หลายปีแล้วนะคะ ปีนี้ถือเป็นปีแรกและปีสำคัญที่เราจะมีการยกระดับการทำงานขึ้นไปนะคะ ก็โดยได้รับความอนุเคราะห์จากท่านวิทยากรนะคะ ทั้งสามท่านที่อยู่ในที่นี้นะคะ ในเรื่องของการผลักดันในเรื่องของส่งเสริมผ้าไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของบาติกที่ผ่านมาก็จะเห็นว่ามีการจัดแสดงผลงานแฟชั่นโชว์นะคะ ก็จะเห็นความทันสมัยที่เหมาะกับการใส่สวมใส่ในชีวิตประจำวัน ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ว่าได้มาหันมาสวมใส่ผ้าไทยกันนะคะ ผ้าไทยนะคะ สมัยนี้ใส่แล้วทันสมัยมากๆนะคะทำให้เราดูดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งณขณะนี้เนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมเองเราได้มีโครงการนโยบายในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของการออกแบบ ในเรื่องของการสร้างสไตล์ แล้วก็ในเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างแบรนด์นะคะ เพื่อก่อให้เกิดความเข้มแข็งในอุตสาหกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการผ้าไทยก็จะได้มีการพัฒนาไปอีกระดับหนึ่ง สิ่งที่เราต้องการแล้วเราต้องการที่จะเห็นคือนอกจากจะได้รับการยอมรับในประเทศแล้วเนี่ยเราก็จะขยายผลให้ไปสู่ในนานาชาติด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแลกเปลี่ยนบุคลากรนะคะ ไปฝึกอบรม หรือแม้กระทั่งการนำเอาผลงานเนี่ยไปจัดแสดงอย่างต่างชาตินะคะ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านวิทยากรนะคะสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยรวมถึงผู้ประกอบการเองที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่เราจะผลักดันไปด้วยกันนะคะ ในฐานะที่ภาครัฐเองเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้อุตสาหกรรม อุตสาหกรรมในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องของการออกแบบเครื่องแต่งกาย เป็นสิ่งหนึ่งที่จะนำรายได้เข้าสู่ประเทศไทยเราให้มากที่สุดค่ะค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆภาคส่วนที่มีส่วนร่วมนะคะ